สวัสดีค่ะ KT.VISA นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะ ชื่อภัคมลเหมจันทร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้มารับวีซ่าประเภทอะไรคะ
วันนี้มารับวีซ่า C4-5 ค่ะ
C4-5 ก็เป็นเหมือนแบบทำงานระยะสั้นนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวีซ่าผ่านแล้ว
ก็เอาจริงๆโล่งใจค่ะ เพราะตอนแรกบอกว่าเครียดมาก เพราะว่าระยะเวลามันสั้นมาก เอกสารที่ทางเกาหลีให้มาก็ล่าช้านิดนึง แล้วก็มีแบบว่าเอกสารแบบเขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลที่เหมือนแบบที่ต้องยื่นอ่ะ
อืม
มันเยอะกว่าที่คิด แล้วตัวมาก็อยู่เชียงใหม่ด้วย
ใช
ก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพยื่นลำบาก
่
ก็เลยเนี่ยต้องเลยแบบว่า <gasps> ไม่ KT Visa ช่วย
ถือว่าผลออกทันวันที่แบบเดินทางไปเกาหลีเลย
ใช่ ก็คือเดินทางคืนนี้ค่ะ <laughs> ใช่
รวดเร็วมากเลยก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย